สวัสดีค่ะ ชื่อส้มพิรีญาวิริยะพันธุ์ค่ะ เป็นเจ้าของธุรกิจด้านโฆษณาค่ะ น่าจะรู้จักจาก ไอ จี กับ Facebook ค่ะ เพราะว่าก่อนหน้านี้ส้มพยายามหาที่ทำสปากระเป๋าอยู่ เพราะเป็นคนที่ใช้กระเป๋าสมบุกสมบัน แล้วก็ค่อนข้างลุยใส่ของเยอะอะไรเงี้ยค่ะ ก็แบบอยากจะมาทำความสะอาดกระเป๋าอะไรเงี้ย ซ่อมแซมกระเป๋าก็เลยทำให้ได้รู้จักกับ Momoko ค่ะ ชิ้นแรกที่นำมาให้บริการเป็นซิลีนค่ะ พอดีว่าใบนั้นเป็นใบรักของส้มเลย แล้วก็ใช้บ่อยมาก ใส่ของหนักมาก ปรากฏว่าหูมันแบบฉีกค่ะ มีความขาด ใบนั้นนะคะ ถ้าจำไม่ผิดเป็นสีส้มมันมีการดูดสี ส้มก็เลยตัดสินใจเนี่ยเอาไปใช้บริการที่ Momoko สิ่งที่ได้รับกลับมารู้สึกเซอร์ไพรส์มากค่ะ เพราะว่าได้กลับมาเหมือนใหม่ออกมาจากช็อปเลยค่ะ happy มากสำหรับใบนั้นค่ะ ก็จะมีแบบเอาชาแนลไปค่ะ เป็น wallet เป็นกระเป๋าตังค์เป็นแบบเป็นคลัชอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็มีเอาไปใช้ไปทำความสะอาด เคลือบนาโนค่ะ เพราะว่าบางทีเราไม่ทันได้ระวังเนาะ มีแบบน้ำกระเด็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเราไปเคลือบนาโนไว้เราก็จะมั่นใจหน่อยนึง ทำให้แบบตัวหนังมันแบบไม่เสียค่ะ แล้วก็เอารองเท้าไปติดแผ่นรองกันลื่นนะคะ เดินสบายใส่สบาย แล้วก็พื้น smooth มากไม่ยกเลยค่ะ จริงๆส้มเคยแอบไปแบบใช้บริการที่อื่นมาแล้วเหมือนกัน แต่ปรากฏว่าสีกลับมามันซีดมาก แล้วเรารู้สึกแบบเฟลมาก ตอนนั้นคือกระเป๋าใบรักของเรากลับเป็นว่าสีที่ออกมาคือซีดไม่สวยเลยอะไรเงี้ยค่ะ สุดท้ายก็ต้องเอากลับไปที่ Momoko เพื่อให้เขาชุบชีวิตกลับขึ้นมา แล้วก็กลับมา happy ได้เหมือนเดิมเลยค่ะ จากที่มีประสบการณ์ของเราเองนะที่แบบทำกับ Momoko มารู้สึกว่าคุ้มค่ามากๆ และก็ไม่ต้องเสี่ยงด้วยว่ากระเป๋าเราจะกลับมาดีเหมือนเดิมไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ รับรองว่าทำที่ Momoko สวยงามแล้วก็เหมือนใหม่ตลอดเวลาที่สำคัญนะคะพนักงานของเขาส้มชอบมากเขาแนะนำตลอดเลยว่าควรจะทำอะไรแบบไหนยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ สิ่งที่ส้มอยากจะฝากไว้คืออยากจะให้คงความเป็นมาตรฐานที่ทำออกมาแล้วดีแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆนั่นเองค่ะ แล้วก็ใครที่แบบเอ้ยอยากจะลองเอากระเป๋าไปทำส้มแนะนำ Momoko ว่าถ้ามาเราก็ไม่ผิดหวังแน่นอน หรือว่าอยากจะอัปเดตส่วนลดต่างๆ โปรโมชั่นต่างๆ เขาจะมีมาเรื่อยๆเลยแบบคุ้มค่ามากๆ ก็ให้ไปดูได้ที่ Facebook Fanpage ของเขากับ ไอ จี ของเขาได้เลยค่ะ